อาจารย์สันติตั้งไมพีประกรณ์ผู้เชี่ยวชาญจีนเนี่ยแกบอกว่ามี3ประการเหมือนกันคือเอกภาพทางความคิดเอกภาพทางการเมืองเอกภาพทางการจัดตั้งเอกภาพทางความคิดตรงกันแล้ว เอาทักษิณโค่นทักษิณ แล้วก็เอกภาพทางการเมืองก็ ตรงกันแล้วมันเหลือเอกภาพทางการจัดตั้ง ทางการจัดตั้งคุณที่ก็เชิญชวนประชาธิปัตย์ให้เป็นผู้นำเลย แล้วเราพันธมิตรแม้จะเคยนำหลายครั้งก็ตามน่ะเราขอเป็นผู้ตาม แล้วพ่อท่านเนี่ยก็อยากให้ทุกฝ่ายเลิกละอัตตาต่อกันนะ แล้วก็ มาร่วมกันผมเชื่อว่า คำพูดของผมเนี่ยจะต้อง ล่วงรู้ถึงคนทุกคนที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์ที่ผมเคยว่ากล่าวผมก็ขอโทษด้วยผมขอโทษก่อนเลย ผมลืมทุกอย่างแล้ว ผมจะพูดได้เหมือนคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสพัทลุงที่ผมเคารพมากคนหนึ่งนะคนจริงจังคนหนึ่งบอกว่าวันนี้เราต้องลืมเหตุการณ์ในอดีตใช่ไหม ผมลืมทุกอย่างแล้วพร้อมจะ ต้อนรับพรรคประชาธิปัตย์ ขอให้อย่างเดียวว่า คุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่มาเดินมานั้นมันเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง
ครับ
ขอให้ออกมานะครับแล้วก็ พลตำรวจเอก
วสิทธิ์
วสิทธิ์ก็ขอให้ออกมา
เด็กกุญชร ครับ
คุณวสิทธิ์ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
เหลือพรรคประชาธิปัตย์กลุ่มเดียวแล้วจะให้คำตอบเรา อีกสักหลายวันก็ได้ฮะมันยังไม่ผ่านวาระสองวาระสามแล้วผ่านศาลรัฐธรรมนูญอีก ถ้าโค่นล้มวาระสามไม่สำเร็จ ผ่านศาลรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จเราไม่มีอะไรที่จะพึ่งแล้วเราต้องพึ่งว่า ประชาชนจะต้องชนะทุกอย่างแม้กระทั่งทหาร ผมเลิกหวังที่จะหวังทหารแต่ผมหวังในกองทัพของวัดเสด็จของพระเจ้าอยู่หัวนะ
ค่ะคุณนิพิษนี่โพสต์ใน Facebook นะคะ 2 ทุ่มเมื่อวานที่ผ่านมาบอกว่าตลอดสัปดาห์นี้ผมพูดคุยกับคนหลายกลุ่มที่มีเป้าหมายเดียวกันเพื่อต่อสู้กับระบบทุนนิยมทักษิณเป็นที่น่ายินดี ว่าตกลงกันได้ด้วยดีต่อไปนี้จะไม่เห็นกลุ่มมวลชนที่มีเป้าหมายเดียวกันทะเลาะกันหรือวิวาทะกันในสื่อต่างๆอีกแล้ว
อืม